เกะเกะเกะ
หนูเอลีนมา หาพี่แกะอีกแล้วใช่ไหมคะลูกสวัสดีเพื่อนก่อนพี่แกะร้องไงนะ โอ้นั่นมันไออย่างขำคอละ พี่แกะมาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่แกะร้องไงนะ พี่แกะร้องไงนะเอลีน แม่
เกะมัมมัม
แกะกินหญ้าครับ
ย่า
แกะกินหญ้าโอ้เยอะแยะเรามีลูกแกะด้วยนะมีลูกแกะด้วย ลูกแกะตัวน้อยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมลูกแกะตัวน้อย ไอ้ดอนนะ
ย่า
ลูกแกะกินหญ้าโอ้ฉี่ด้วยลูกแกะฉี่ด้วยเยอะเหมือนกันนะครับ
ย่า
แต่พี่แกะนั้นโดนตักขวดแล้วน่ารักนะ โอเค แกะไปแล้วบ๊ายบายพี่แกะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย
วัน
บ๊ายบายยัง
วัน
เราตามพี่แกะไปใช่ไหมครับเราบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวเราจะตามพี่แกะไป บ๊ายบายเพื่อนก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะแทนพ่อหน่อยสิ จ้า
ปิ เก็บยอย
แกะไปไหนนะ
เก็บไม่ยอม
<laughs> อุ้ยอุ้ยแกะตกใจหนู แกะตกใจหนู
จะ ใจอยู่
แกะตกใจหนู
เก็บ ใจหมดใจ เก็บมัน เก็บมัน มัน
เอลินเธอจะเอาอะไรไปให้แกะนะครับ
เก็บมันมัน
หนูเอาอะไรไปให้แกะนะครับ
เก็บมันมัน เก็บ เก็บมัน เก็บมัน เก็บมัน
เอาไปให้พี่แกะสิใกล้ๆสิครับ
ให้จุ๊บ
เนื้อพ่อกลัว หนูไปให้เอง
เอง
ไปให้เองป่ะ
เก็บมันมัน
พี่แกะกินไหม พี่แกะกินไหม
กินเกะ
ไม่กินอะไรพี่แกะไม่กินให้พ่อให้ใช่ไหมให้พ่อจะให้พี่แกะนะพี่แกะอ่ะ
มันมัน
พี่แกะกินไหม พี่แกะไม่กินหรอกพี่แกะไม่กินเลยอ่ะ พี่แกะจะกินหญ้านู่นพี่แกะไม่กินของหนูไม่อร่อยหรอ มันไม่อร่อยหรือเปล่าครับ อ้าวพี่แกะไม่กินพี่แกะต้องกินหญ้านี้อ่ะเดี๋ยวพ่อเอาหญ้าให้พี่แกะอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอ่ะอันนี้แหละพี่แกะจะกินเอาพี่แกะ เดี๋ยวพ่อจะให้พี่แกะนะเดี๋ยวพ่อจะเอาหญ้านี้ให้พี่แกะนะ พี่แกะ
เกะ มัม
อ่ะมัมมัม
เกะ
อ่ะมัมมัม นี่ที่พ่อนี่สิ หนูเอลินตื้อแกะนะแกะไม่สนเลยเอลินเลยหนูนี่แกะเดินหนีเอลิน นี่แกะเดินหนีลูกอ่ะลูก
มัมเกะ
พี่แกะไม่กินเลยเอามันจู้ปากสิลูกเอาที่ปากแกะไป เอาไปอยู่หลังมันไม่ดีดหน้าเธอนะ เอาให้พี่แกะให้พี่แกะเอายื่นให้พี่แกะสิ
เจ๊พ่อ
ให้พ่อยื่นนะเอาพี่แกะ พี่แกะหนูเอลีนเอามาให
เจ๊ มา เจ๊มามัม
้ พี่แกะหนูเอลีนเอามาให้กินไหมนี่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  พี่แกะหนูเอลีนมาให้อ่ะ พี่แกะเดินหนีลูกพี่แกะไม่กินของหนูอีกละ อ่ะหนูกินเองอ่ะ เฮ้ยจริงอ่ะเปล่า
เจ๊
แล้วแกจะดีเธอนะลูก
เจ๊มามัม
ตื้อพี่แกะอีกละตัวอื่นล่ะตัวอื่นหนูไม่ให้กินเหรอครับ
เจ๊มามัม มัม
เอาให้พี่แกะเอาให้พี่แกะเอาให้พี่แกะสิไม่เอา หนูให้เอง หนูให้เอง
เจ๊มามัม
นะพี่แกะมามัม ไปเสียไปให้พี่แกะสิ
เจ๊มามัม เจ๊มามัม
เอาให้พี่แกะสิเอายื่นให้พี่แกะ เอดินเธอยื่นให้พี่แกะเธอไปดึงหนีมันก็วิ่งตามเธอสิ